สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ สิบสาม นะครับ เรื่อง Price Gap นะครับ
ครับผม
เอ่อ ของเราเนี่ยใช้บอทสองตัวนะครับ ในการเทรดหุ้นไทยนะครับ เป็นพอร์ตสาธิตนะครับ บอทตัวแรกก็คือ
ครับ
Monkey ตัวที่สองคือ เค ที นะครับ เราทำกันมาเกือบสามเดือนแล้วนะครับ
ครับผม
โอเค งั้นเราพาไปอัปเดตพอร์ตก่อนนะครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดู Monkey ก่อนนะครับผม Monkey นี่เป็นบอทตัวแรกที่เราเป็น Day Trade นะครับผมเราจะมีกิจกรรมในการเทรดเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยหน่อยทุกวัน
อืม
อย่างนี้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของ Monkey เนี่ยยังเป็นอ่าตลาดปิดอยู่นะครับผมยังปิดก็คือว่าเราจะไม่ซื้อเข้ามาเพิ่มในพอร์ต
ครับ
แต่ก็ขายออกอือฮึก็จะมีอยู่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองเนี่ยที่มีข่าวพวกโควิดนะครับวันจันทร์เนี่ยอือฮึตอนนั้น Monkey เนี่ยพาออกแบบ max loss ไปสี่ตัวด้วยกันเลยเพื่อนๆนะครับผมก็มีเนี่ยครับที่ออก
อืม
max loss อ่าครับผมประมาณสี่ตัวนี้เลย
อืมอืม
นะครับ ออกไปค่อนข้างอ่าของ Monkey นี่ max loss นี่ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะขาดทุนบางทีก็โดนกระแทกออกไปบ้างก็
ครับ
แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี
อืม
อืมก็ประมาณช่วงนั้นนะฮะอืมแล้วก็มาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะมีออกอีกตัวนึงในส่วนของดูโฮม
อันนี้ไม่ใช่ Max Loss นะครับ ออกเซลล์ปกติ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ max loss ใช่
ครับ
เมื่อตลาดปิดก็ก็ออกออกโดยตัวหุ้นธรรมดา
กำไรนิดหน่อยครับ อืม
ครับผมกำไรนิดหน่อยตรงส่วนนี้เพราะฉะนั้นใน Monkey นี่ก็จะเหลืออยู่ประมาณสักอ่าประมาณห้าตัวนะเพื่อนๆตอนนี้ในพอร์ตของ
อืม
Monkey อ่า
อืม ครับ
จะเป็นลักษณะอย่างอย่างนั้นเลยอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนของอืมอ่าสตรีมมิ่งนะคุณตั้ง
อืม ครับผม
อ่าเอาดูสตรีมมิ่งนะครับ
เดี๋ยวนะ
อ่า
อ่า มาเลยครับผม
ของสตรีมมิ่งอ่าเหลืออยู่ห้าตัวนะขายไปจริงๆขายไปก็เหลืออยู่ห้าตัวก็ที่เหลืออยู่ Monkey ในรอบนี้ก็ยังเหลือกำไรอยู่น่าจะประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่ประมาณขนาดนี้ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับผม
ตาม system ไปนะครับ
รอบนี้ อ่าตามผมว่าพยายามตามตามไป
อืม ครับ
เนี่ยนะครับผมในพอร์ตเจ็ดเหมือนเดิมนะเพื่อนๆคอยดู
อืม
อืมเรากำลังทำการบันทึกให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ
ครับ
ให้เพื่อนๆดูว่าผลของการเทรดแบบอ่า system แบบเอ่อ robot ตัวนี้ Monkey และ เค ที ซึ่ง Monkey เนี่ยเป็น Daily Trade เค ทีจะเป็น
Daily นะครับ
Weekly นะครับผม
ครับ
อืมก็จะเป็นลักษณะอ๋อผลออกมาเป็นจะเป็นยังไงเราพยายามทำตามให้ใกล้เคียงที่สุด
ครับ
อ่าฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดู transition ตรงนี้
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ
นะครับ ใช่ครับผม สัปดาห์ที่ผ่านมา อ่า ผม อ่า นี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เราก็ขายจริงๆครับขาดทุนแล้วก็ขายจริงๆ
อ่า เป็นตามจริง ครับ เป็นตามจริงนะครับ
เป็นไปตามจริงเราลงบันทึกจริงๆนะเพื่อนๆดูพอร์ต
อืม ครับ
พอร์ตเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีขายหมด
อื ม
ห้า ตัวด้วยกัน
ครับ
ในพอร์ตก็เหลืออยู่ ห้า ตัวเหมือนเดิม
อื
นะครับผม
ม
บางตัวก็อย่างที่ว่าเราขาดทุนไปจริงๆ
ครับ
บันทึกลงจริงๆตามนี้เลย
ตามนี้เลยครับแก้ไขไม่ได้นะครับ
อือฮึ ใช่ ก็เพื่อนๆที่ดูอยู่ ถ้าติดตามอยู่ก็ ถ้าเราทำตาม อ่า robot เราก็ต้องทำลักษณะอย่างนี้นะครับผม
ครับ
อืม
อืม
เราไม่ทราบแน่หรอกครับว่า อ่า ในตัวนั้นจะขึ้นหรือลงลักษณะเป็นยังไง ได้กำไรหรือเปล่า แต่เราเพื่อความปลอดภัยเราก็ทำตาม
อืม
นะ
เห็นขายเยอะๆอย่างนี้จริงก็เป็นกลไกในการป้องกันตัวอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดหุ้นมันลงไปเนี่ย เราก็ไม่เจ็บตัวนะครับ
อา ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อือฮึแต่
โอเค
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของ อ่า เค ที ที่เป็น weekly นะ
ครับ
อ่า ว่าผลเป็นยังไงบ้างของคุณตั้ง
เคที นะครับ เค ที ยังคงถือหุ้น
ครับผม
สิบ ตัวเต็มพอร์ตตามตัวเดิมเลยนะครับ
อืม
ยัง run trend กันไปอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ โอ้โฮ เค ที นี่ยาวเลยครับ ตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่มีเคลื่อนไหวเลยนะ คุณตั้งนะ
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีเปลี่ยนตัว แต่ก็มีเนี่ยตัวนี้ใกล้ๆอาจจะโดนเปลี่ยนตัวได้นะครับ
อืม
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 ใน สิบ ตัวก็รู้สึกจะมี ซี เอส จี เนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้วที่อาจจะโดนเปลี่ยนก่อนเขานะครับ
ครับผม
อืม ตัวอื่นก็ยัง run trend ไปนะครับ
อืม อย่างของ เค ที นี่ผมบอกเพื่อนๆนิดก็คือของเขาไม่ได้เป็น weekly ซื้อขายทุกวันศุกร์เนาะคุณตั้ง
ครับ ทุกวันสุดท้ายของทำการของสัปดาห์นะครับ
จะอยู่ประมาณนั้น
ก็จะเป็นวันศุกร์เป็นส่วนมากใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่อืม
ตัดสินใจครั้งเดียวนะครับ สัปดาห์หนึ่ง
อ่า ใช่ครับผม แต่เราแนะนำเวลาเราแนะนำให้ อ่า เพื่อนๆลงทุนเนี่ยคือพยายามลงทุนทั้งสองพอร์ตนะ
ใช่ครับเรา
เท่าๆกัน บาลานซ์กัน
เราใช้เท่าๆกันนะครับ เราใช้ใช้
อ่าฮะ
เอ่อ เค ที กับ Monkey เนี่ย ในสัดส่วนเท่าๆกันนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
อืม ทีนี้ผมพามาดูที่ผ่าน อ่า สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่า เค ที เนี่ย อ่า นี่ นี่คือตัว ตัว ตัวพอร์ตที่เราสาธิตไว้นะครับ
ครับผม
ก็จะมีรายชื่อหุ้นตามที่คุยกันเมื่อกี้เลยนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม สิบ ตัวนะครับ
อืม ขอใหญ่ๆหน่อยดิครับคุณตั้ง
ใหญ่สุดแล้วครับ ตัวทั้งสองพอร์ตเราเนี่ยตั้งต้นด้วยเงินลงทุน หนึ่งล้านบาทนะครับ
ครับผม
อ่า ตอนนี้ก็ ก็ได้กำไรมาบ้างนะครับ ยังไม่ได้ realize นะครับ
อื้อฮือ
ยังครับ
โอ้ ถ้าใครติดตามนะครับ ใครยังไม่เคยแบบสัมผัสการซื้อหุ้นแล้วกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรงี้ ก็ ดูได้นะครับ <chuckles>
อืม ฟุกมั้งเนี่ยคุณหมาย
จะเจอ โอ้ ฟลุก อย่างงี้ไม่ฟลุกนะครับผม <chuckles> ค่อนข้างหลายตัวนะ
ต้องดูนานๆครับดูนานๆ
หลายตัวเลยใช่
อืม
ต้องดูกันนาน
ต้องดูไปนานๆครับ
ๆ นิดหนึ่ง ก็มี
อืม
รู้สึกว่า เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี
ครับ
อือฮึ ก็ ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับผม เคที ผมคิดว่า
อืมครับ
อือฮึ
สำหรับสัปดาห์ที่แล้ว เราก็คือไม่ทำอะไรนะครับ
อา
ไม่ทำอะไรครับ ไม่มีการ ไม่ ไม่มีการซื้อขายอะไร
อา อยู่ไม่มีการซื้อขายเลยนะครับอือฮึ
พอร์ต พอร์ตเดิมนะครับ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ไม่มีนะครับ อืม ครับ เป็นไปตามนั้นนะครับ
ครับ
อืม ทีนี้ผมพามาดูในหัวข้อของวันนี้
ก็
หัวข้อหัวข้อวันนี้นะครับ
อือฮึ
คือเรื่องของ price gap นะครับ price gap เนี่ย
อา เป็นไงครับ?
ในปีที่ผ่านมานี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ เราสังเกตเห็นว่าตลาดหุ้น SET เราเนี่ย SET ของเราเนี่ยนะครับ มีการเปิด เปิด gap บ่อยนะครับ อืม มี gap บ่อย นี่คือ นี่คือดัชนี SET เรานะครับ
อืม
เป็น weekly นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง
ครับ
มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เพื่อจะเห็นว่าถ้า ถ้าเราดูเนี่ย จะไม่ค่อยมี gap ใน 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 weekly อะครับ ราคาของดัชนีเราเนี่ยนะครับ เพิ่งจะมามีเยอะๆเนี่ยในช่วงปีนี้สุดท้ายนี่เองนะครับ
มีทั้งทิ้ง Gap ลงและ Gap ขึ้นอยู่เหมือนกันนะคุณตั้ง
gap ขึ้น gap ลงเลยนะครับ ซึ่งในความเห็นของเราเนี่ย
ใช่
มี gap อย่างนี้เล่นยากนะครับ
ปีนี้ค่อนข้างยากครับคุณตั้ง
ยากนะครับ อืม
คือถ้าใครลงทุนมาตลอดทั้งปีแล้วประคองตัวได้ก็โอเคนะ
โอ้โห ถือว่า ถือว่าเข้าขั้นเซียนเลยครับ
อือฮึใช่ครับ
อืม เพราะว่าทิ้ง gap อย่างเงี้ยบางทีออกไม่ทันนะคุณหมาย
ใช่ ๆ ใช่ครับผม
อืม นะครับ เนี่ย อันเนี้ยที่เราจะมาโชว์ให้ดูเนี่ยคือว่า เอ่อ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ถูกฝั่งเนี่ยมันก็ได้เงินเยอะนะครับ แต่ถ้าอยู่ผิดฝั่งนี่ถึงขั้นเสียเยอะนะครับเนี่ยออกไม่ทันนะครับ
ใช่
อืม
ถ้าเป็นลักษณะการเทรดอย่างงี้นี่ อืม อย่างที่คุณตั้งว่าเนาะ ค่อนข้างยาก
ครับ
เวลาเราลงทุนต้องระวังน่าดูนะครับผม
อืมอืมเนี่ยครับดูที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เปิดมาทิ้งแก็ป
ไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
ดูในในโซเซตเราเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยไม่มีอะน้อยมากๆจริงๆนะครับ นะครับ เป็นไปได้ยังไงว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ เนี่ย ขนาดนี้เลยนะครับ อืม
อืม ถ้าในกรณีทิ้ง gap อย่างเงี้ยคุณตั้ง ถ้าเรามีใน system นี่ Max Loss ออกหมดนะเนี่ย
ถ้าถ้าอยู่ ถ้าอยู่ผิดฝั่งคือคือเราถืออยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับ System ก็จะน่าจะ Max Loss ออกนะครับหรือไม่ก็ Sell ออก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน System เนี่ย โดยรวมแล้วถือว่าเป็นภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าท่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หรืออยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วเราโดนโดนสัญญาณ sell ออกมาเนี่ย max loss ออกมาเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องลงมาตรงนี้ไงครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ เออ แต่ถ้า System ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วแล้วหุ้นขึ้นมาเปิด gap ขึ้นเนี่ยยังไงเราก็อยู่นะครับ
อาใช่
อืม
อันนี้ก็เป็น
ในกรณีหุ้นลงอ่ะ
gap ขึ้น
มันก็คือการปกป้องพอร์ตเรานะครับ อืม
อา ใช่ครับผม
แต่เจอบ่อยๆอย่างนี้ก็เหนื่อยนะคุณใหม่นะ
อา เล่นยากครับ
เล่นยากนะครับ
อย่างที่บอก
อืม
เวลามัน มันลงแล้วบางที อ่า ในระบบของ system นี่ การที่จะตามขึ้นมาเนี่ยมัน มันยากเหมือนกันนะ
จะใช้เวลาแล้วล่ะ
ใช้เวลาใช่
ต้องใช้เวลาแล้วครับ
อือฮึ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ก็ระวังหน่อยแล้วกันเพื่อนๆ คือ
อืม
ในที่เราแนะนำอยู่นี่คือเป็นการว่า ถ้ามุติว่าอยากจะติดตามเราในตัวที่ว่า เอ่อ การเคลื่อนไหวของ เค ที และ Monkey เนี่ย แต่เราจะส่ง ใช่ไหม เป็น ไลน์ เนาะ ให้กับเพื่อนๆทุก
ใช่ครับใช่ครับ
สี่โมงสิบห้า
สี่โมงสิบห้า
อือฮึ
ถ้าใคร เอ่ออยากจะ รับทราบ สัญญาณการซื้อขายสดๆเลยก็ขอเชิญ add ไลน์ไว้นะครับ
อือฮึ
วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เรามาสรุปพอร์ตให้ฟังย้อนหลังนี่อันนี้ไม่แนะนำให้ใครทำตามแล้วนะครับ เพราะมันมันผ่านไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
ส่วนพอร์ตการลงทุนนี่เป็นไงคุณตั้ง เพื่อนๆนี่ไปเปิด พอร์ตลงทุนกันเอาเองเนาะ
ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ
ไม่เกี่ยวนะครับผม
ครับของเราของเราคือบันทึกพอร์ตให้ดูว่าบอทสองตัวของเราเนี่ย
เออแล้ว ใช่ครับผม
ในตลาดหุ้นไทยจริงๆเลยนะครับ
อือฮึ
อืมผลงานเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
อา ใช่ เราอยากให้รู้ว่า
ซึ่งก็ต้องดูกันยาวๆนะคุณหมาย มันไม่ใช่มาดูกันแค่ไม่กี่เดือนนะครับ
ยาวๆอา ใช่ครับผม
อืม น้อยๆก็ต้องเป็นปีอะครับผมว่านะ
ใช่ ๆคือเราจะทำตาม
อืม
system หรือว่าเป็นบอตตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องดูกันยาวๆนิดหนึ่งเพราะว่าสภาวะตลาดนะ
ครับ
แต่ละช่วงเนี่ยมันแตกต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
บอทสองตัวเนี้ยนะครับ ที่เรา test กันมาเนี่ย ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ คือบางช่วงเนี่ย ในบางตัวก็อาจจะดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เพราะเขาเขาใช้ time frame กันต่างกัน เป็น daily กับเป็น weekly นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเป็นเหตุให้เราเนี่ยแนะนำให้ใช้ทั้งสองตัวเนี่ยในสัดส่วนเท่าๆกันนะครับ
ใช่ครับใช่
อืมอย่างของพวกเราที่สาธิตก็คือว่าพอร์ตหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับสอง
อืม
สองบอร์ดสองตัวรวมกันก็คือสองล้านบาทนะครับ
ใช่ครับผมอันนี้เราสาธิตให้ดูนะครับเพื่อนๆ
อืม ครับ
อือฮึ
อืม
ส่วนเพื่อนๆอยากจะติดตามหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือต้องไปเปิดพอร์ตเอา แล้วก็ follow ตามในส่วนของที่เราส่ง สัญญาณ Signal ไปให้ตอน สี่โมงสิบห้า อะไรงี้
ครับอืม
ก็ไงก็ ให้เพื่อน add ไลน์เป็นเพื่อนกันไว้ว่าจะได้โอเครู้ความเคลื่อนไหวของ เค ที และ Monkey ตรงส่วนนี้
ใช่ครับ อืม
อือฮึ
โอเค สำหรับวันนี้ อ่า เนื้อหาสัปดาห์นี้ก็คงจะฝากระวังนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่เคยเห็นแก็บแบบนี้มากขนาดนี้ในตลาดหุ้นเรานะครับ
ใช่
อืม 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 นะครับก็ใกล้สิ้นปีละ
อือฮึ
อืม
ใกล้สิ้นปี ตัวไหนที่มันกำไรมันก็กำไรดีเนาะคุณตั้ง <chuckles>
อืม เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าผันผวนนะครับ
อา ใช่ครับผม
อืม
อืม
ก็ระมัดระวังนะครับ
ครับผม
โอเค สำหรับวันนี้เนื้อหาเรามีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตาม
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ